เป็น Hino FC นะครับ กระบะเหล็กคอกเปิดรอบนะครับ พร้อมกันชนยื่นย้ำนะครับเลดวิ่งนะครับบันได2ชั้นนะครับ นะครับสวัสดีครับลูกค้านะครับวันนี้ก็มาเจอกับผู้จัดการต้นนะครับ ฮีโน่ TP ปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็มีรถมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ ผู้จัดการต้น HINO TP ปทุมธานีก็มีรถมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยครับเตรียมส่งมอบใน วันที่ 28 นี้นะครับเป็น Hino FC นะครับ กระบะเหล็กคอกเปิดรอบนะครับ พร้อม กันชนยื่นย้ำนะครับเลดวิ่งนะครับบันได2ชั้นนะครับ เป็นกระบะเหล็กคอกเปิดรอบนะครับแล้วก็มีกันมอเตอร์ไซค์ตามแบบขนส่งนะครับ อันนี้เป็นทีมงานผู้การต้นเองนะครับสนใจสอบถามเข้ามาที่เบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ HINO TP นะครับด้านในกระบะก็จะ อันนี้ผลงานจากอู่ต่อกระบะ TVM นะครับ ก็ ออกมาสวยงามมากครับผม ท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาที่ผมผู้จัดการต้น HINO TP ปทุมธานีนะครับ 0936826660 นะครับ 0936826660 นะครับ หรือทีมงานผู้จัดการต้นทุกท่านเลยนะครับที่ HINO TP นะครับทีมงานผู้การต้นยินดีรับใช้ไปถึงบ้านนะครับผม คันนี้สวยงามมากเลย เตรียมส่งมอบตามฤกษ์ตามเวลาครับคอกเปิดรอบนะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลย Hino FC หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับบนโชว์รูมเรานะครับ มีจอดอยู่นะครับ แล้วก็6ล้อใหญ่ก็มี FG นะครับ มีนะครับ แล้วก็หัวลากอยู่ด้านหลังนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ผู้จัดการต้นและทีมงานนะครับยินดีไปหาถึงบ้านเลยนะครับทั่วประเทศนะครับ ถูกใจไหมครับท่านใดถูกใจนะครับสอบถามเข้ามานะครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายอนุมัติไวส่งมอบถึงบ้านฟรีเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะครับขอบคุณมากนะครับฝากติดตามผมผู้จัดการต้นด้วยนะครับและทีมงานด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ